สวัสดีครับผู้ชมทุกท่าน มีเหรียญโบราณมาให้ท่านรับชมครับ ด้านหน้ากลางเหรียญเป็นภาพพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 วงขอบเหรียญด้านขวามีข้อความว่าประเทศไทย ด้านซ้าย รัชกาลที่ 9 ด้านหลังกลางเหรียญ มีเลขไทย 25 ถัดมามีข้อความว่าสตางค์ และปีบอกพ.ศ. 2520 ทั้งสองข้างมีรูปรวงข้าวประดับ นี่คือเหรียญแบบปกติธรรมดาทั่วไป เหรียญที่ผมรับซื้อนะครับ คือเหรียญปั๊มซ้อน ด้านหน้าจะเป็นแบบปกติธรรมดาทั่วไป แบบนี้ไม่มีราคานะครับ ส่วนด้านหลังก็เช่นกัน แบบนี้ไม่มีราคานะครับ เหรียญที่มีราคาแพงสูงถึง 30,000 บาท แต่ ต้องอยู่ในสภาพ UNC เท่านั้น นะครับ หมายความว่าไม่ผ่านการใช้ ถ้าเป็นเหรียญแบบผ่านการใช้ ราคาคุยกันได้นะครับ ราคาจะดอดลงมาหน่อยนะครับ แต่ถ้าเป็นอยู่ในสภาพสวยงามนะครับ จะให้ ยังไงล่ะ <laughs> จะพิจารณาเป็นพิเศษนะครับ เวลาเราพูดเราก็ต้องติดขัดหน่อยนะครับเพิ่งฝึกฝน ลิ้นพันกันเลยผู้ชมอย่าว่ากัน โอเคนะอย่าว่ากันอย่าว่า ด้านหลังปั๊มซ้อนเช่นกันครับ ถ้าใครมีแบบนี้นะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ติดต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่จากเรา ขอบคุณครับสำหรับติดตามรับชม ไว้พบกันในวิดีโอหน้าในครั้งต่อไป วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ เหรียญปั๊มซ้อนไม่จำเป็นต้องเหมือนนะครับ แต่ ให้ใกล้เคียงที่สุดนะครับ หากเหรียญของท่านมีความใกล้เคียง จะพิจารณาเป็นพิเศษ